เอาละฮะสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะตอนนี้เราอยู่เกม Dead by Daylight of the Day ฆาตกรไม่ยอมกดฆาตกรแม่ง ปดนี่วะแม่งเอ้ยกูพูดปุ๊บมันกดเลยนะหืออยากจะฆ่า ด่านเดิมเลยครับท่านผู้ชมครับเกิดบนสิ่งก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างบนรถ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  รถเข็นนะครับเกือบจะบอกว่ารถบัสแล้วอุ๊ย ตกใจอีกาอีกแล้วเมื่อไหร่จะเลิกมีอีกาในแมปอีกทีเนี่ย กูตกใจอีกามาหลายทีแล้ว ฮึบขออนุญาตซ่อมนะครับ คงไม่มีใครมานะเฮ้ยเดี๋ยว เลื่อยไฟฟ้าครับผม โอเค เราได้รู้นะครับว่ารอบนี้เป็นตัวเลื่อยนะครับถ้าเกิดเราเจอมันเนี่ยเราโดนไล่ตายแน่นอนนะครับต้องพยายามวิ่งข้ามสิ่งกีดขวางบ่อยๆแม้จะพูดอยู่ก็ยังมีสมาธินะครับ แค่นี้เนี่ยมันเป็นพื้นฐาน นะครับ สำหรับการที่ว่า มองไปรอบๆแป๊บ ตูเสียวเหลือเกิน โอเคเสียงจากเครื่องนะครับไม่ใช่จากเลื่อยไฟฟ้านะฮะ กูตกใจนะว่าเสียงแม่งมาจากเลื่อยไฟฟ้าเว้ย จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว เกือบไปแล้ว มาลวดเลย ไปแล้ว แสดงว่าต้องมีใครอยู่ใกล้ๆแน่เลยที่ทำให้เราเช็คบ่อยได้ขนาดนี้เอ้ยเดี๋ยวนะอ๋อทีเดียวตายใช่คลิกขวา สำหรับฆาตกรแล้วนั้นเราต้องเป็นคนดีไปช่วยเพื่อนของเรานะครับเอ้าออกเลยเหรอ ออกเลยเหรอ ผมได้ยินเสียงเริ่มมาจากทางซ้ายครับเพราะนั้นผมวิ่งไปทางขวาโอเค ตัดสินใจได้แล้วเราก็ไปกันเลย ถ้าผมฟังไม่ผิดนะครับผมน่าจะได้ยินมาจากทางขวา แต่เสียงมันเดายากอะเพราะว่ามันเบา อีกอย่างไม่ค่อยเชื่อในสัญชาตญาณตัวเองเท่าไหร่ เฮ้ยเมื่อกี้เห็นใครแวบๆเฮ้ยนั่นไงนั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้ว คนหรือเปล่า เฮ้ยฆาตกรอยู่ไกลๆเลยเว้ย นั่นไงครับเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นผ่านช่อง ผมกำลังคิดว่าถ้าเกิดเรานั่งเฉยๆเราจะรอดนะครับ โทมัสทอลรอดรอด เย้ เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งวนกลับมาอีกเหรอ ชิบหายแล้วอยู่ใกล้มากเลย หัวใจเต้นตุบๆหัวใจเต้นตุบๆร้อนแรงร้อนแรงแผดเผาอย่าเจออย่าเจอผมอุตส่าห์ทำโตให้เล็กที่สุดแล้วอย่าเราทำโตให้เล็กที่สุดแล้วอย่าเจอเราเลยเราขอร้อง ถ้าเกิดมัน burn นั่นไงกำลังจะพูดเลยถ้าเกิดมัน burn เลื่อยไฟฟ้าเมื่อไหร่เราจะวิ่งพอดีว่ามัน ผมได้ยินเสียงมาจากข้างหลังครับ เมื่อกี้ถ้าเกิดเป็นข้างหน้าใช่ไหมฮะเท่ากับว่าเราได้ยินมาจากข้างหลัง งงพูดเองงงเองละโอเค repair ก่อนเลยนะครับ หลุดคนหนึ่งใจก็ต้องสู้ ไม่ได้เกรซเช็คได้ไงเนี่ย ทับเส้นขาวเลยนะ เอ้ย ได้ยิน อยู่ไกลอยู่ไกลไม่เป็นไรไม่เป็นไรซ่อมได้อยู่ โอ้ยเสียวเสียว เวลาเจอตัวเลื่อยไฟฟ้าแล้วมันเสียวนะครับเวลาแม่งเปิดเลื่อยทีนี่ได้ยินกันทั้ง map เลย ได้ยินกันทั้ง map เลย เฮ้ย อ๋อเคเสียงเครื่องอีกแล้วมันระแวงอะครับไอเสียงเครื่องไฟฟ้ามันก็ดันคล้ายเครื่องปั่นนี่เลยนะ อันนี้ได้ยินจริงละแต่อยู่ไกลมากครับเพราะฉะนั้นเราน่าจะปลอดภัยนะถ้าเกิดเรายังซ่อมต่อไป หัวใจยังไม่เต้นไม่เป็นไร ใจยังไม่เต้นแรงหน้ายังไม่แดงเท่าไหร่ skill good check good check มาละ good check good check check it out เชล อุ๊ยจุ๊บ จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วเอาให้เสร็จเอาให้เสร็จก่อนเอาให้เสร็จก่อน เฮ้ยมีคนล้มใกล้ๆกูเลยเอาไงดีวะ โอเคเครื่องที่2เสร็จแล้ว คนนู้นเราเห็นอยู่ตรงนู้นนะครับแสดงว่าจะต้องลงไปแขวนใกล้ๆนี้แน่นอนนะฮะแต่ว่าเราจะทำยังไงนะครับ นั่นไงโดนแขวนแล้ว โอเคเราเอ้ยใส่ perk เห็นตัวฆาตกรครับผมเอาแล้วงานนี้ เดี๋ยว เอาจริงเหรอลูก เอาจริงเหรอลูกผมแม่งเปิดเลื่อยไฟฟ้าอัดเลยอะ นั่นไงเห็นไหม มันเฝ้าอะครับท่านผู้ชมครับเอาไงดีวะ มันไปแล้วครับมันไปแล้วมันไปแล้ว เฮ้ยมันไปว่ะไปว่ะ มาแล้วเว้ย มาเร็วมาเร็วมาเร็วลงมาลงมาวิ่ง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 อย่าอยู่นาน อย่าอยู่นานอย่าอยู่นานอย่าอยู่นาน ผมว่าไอ้นั่นโดนอีกรอบแน่เลยฮะท่านผู้ชมครับ หรือว่ามันไล่เราวะ เป็นไปได้ มันไล่เราจริงด้วยวะ เฮ้ยมันตามมาได้ไงวะเนี่ยมึงเห็นกูได้ไงวะ ตายแล้ว อุ้ยยังโดนอีกนะช่วงกระชั้นชิดขนาดนี้ เอาแล้ว ไอ้โอ้ยโดนเองโดนแล้ว ทำไมต้องมาช่วยเรา โอ้คนอื่นก็มีให้ไล่นะทำไมมาไล่เราล่ะเมื่อกี้เราก็จะรอดแล้ววิเกิลวิเกิลมาเลยเราแม่งมาแล้วเนี่ยโอ้โหโดนแขวนไปหนึ่งที ชิบหายแล้วไงดีวะเนี่ย มันไปแล้วน่ะมันไปแล้วมาช่วยเลยมันไปแล้วมันไปแล้ววิ่งมาเร็วช่วยกูเร็วมาเลยมาเลยแล้วขอบคุณครับ ขอบใจ ขอบใจหลาย จะไม่ลืมเลย นั่งนี่ก่อน ผมว่าเดี๋ยวมันมาแน่เลย ซ่อนยากอะถ้าเกิดเจ็บอย่างเงี้ย แต่เราดันรอดว่ะ โคตรนามประธรรม ให้ตายเธอโอ้โหลุ้นตั้งนาน ขอ search ก่อนนะ มีอะไรปะวะ มันคงไม่ให้เรากด spacebar เนอะเผื่อเจอกล่องยาอะไรเงี้ยฮิวตัวเองได้ เพราะถ้าเกิดเราเป๋อยู่งี้นี่ไม่หาแน่นอน อะไรวะเนี่ยไม่ใช่ ชิบหายแล้ว ไม่ใช่ ไม่ใช่กล่องยาด้วย เอาแล้วไง เอาไงดีวะ โอเค เราได้นี่มาเราถอนเสากันเลยนะครับ ทำอะไรไม่ได้ ถอนเสาที่อยู่ใกล้ๆออกก่อนเลย ลงไป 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 เฮ้ยเดี๋ยวเสียงมาจากข้างหน้า กูวิ่งขวาเลย ไม่ต้องคิดเลย ไม่ต้องคิดเลยอย่างงี้ ตอนนี้เราทำเท่าที่เราทำได้นะครับ คือถอนเสาไปก่อนนะ โอเค ถอนเสาออก โอเค เสียงอยู่ไกลครับ ยังรอด ยังสบายใจได้ ยังสบายใจ ได้อยู่ เรียบร้อย เสาออกไป2ต้นแล้ว ทำไมเสียงเพลงมันระทึกจังวะ อยู่แถวนี้เหรอ เอ้ย เสียงมาจากข้างหน้าครับ แสดงว่าตรงนั้นเนี่ยฆาตกรอยู่นะครับ เอ้า มีคนโดนแล้วล่วงมาแล้วน่ะล่วงไปแล้วไอ้คนที่ช่วยเรานี่หว่าโอ้อยู่โคตรไกลอะ ชิบหายแล้วไง โอ้ย เราจะไปช่วยเขาได้ไหมเนี่ย ไอเราก็เป๋เป๋ซะขนาดนี้ ผมว่าโซเวลเนี่ยน่าจะอยู่ตรงนี้คนหนึ่งนะครับ เราลองวิ่งไปดูก่อนเผื่อเจอ ถ้าเจอเขาเราจะให้เขาช่วยเราได้นะครับ เราได้เพิ่มโอกาสรอด <laughs> สักนิดหนึ่งก็ยังดีนะ เอาซะหน่อย อยู่ไหนวะ ไม่อยากจะเจอ ตายแล้ว มันอุ้มไปไหนแล้ววะนั่นน่ะ โอ้นานขนาดโอ้โห basement เลยเหรอ ฮือ นั่นไงครับ เราเห็นแล้วฮะ อีกคนนึง เราไปให้เขาช่วยก่อนนะครับ ให้เขารักษาให้เราก่อน แล้วเดี๋ยวเรา จะหาทางวิ่งไป basement นะครับ เพื่อช่วยอีกคนนึงนะ ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย ขอบคุณครับ ไม่มีเช็คเลย นะฮะ ไปช่วยเขาก่อนนะครับ basement นะฮะ เฮ้ยนั่นผมเห็นฆาตกรแล้วครับแต่ฆาตกรเห็นผมหรือเปล่านั่นอีกเรื่องนึงไม่เห็นนะครับ ไม่น่าจะเห็นนะ เอ้า อุ้ยมันมาแล้ว ไม่ได้โดนไม่โดนไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกโอ้ยโดนหนึ่งทีแล้วเนี่ย ขอโทษ มันไม่น่าจะเห็นอีกคนนะครับโอเค รอดเอ้าโดนอีกคนแล้วนะขณะวิ่งรอดขึ้นมาเปล่าวิ่งรอดขึ้นมาสองคนเลยขอร้องละ ขอให้รอดสองคน โอ้ยรอดเว้ยรอดสองคนเลยปาฏิหาริย์108ประการ โอเคเราหนีจากคมเขี้ยวได้แล้วนะฮะ ตอนนี้นี่เดี๋ยวได้ยินเสียง มันเห็นแล้วเหรอ ขอให้ไม่เห็นขอให้ไม่เห็น มันตามเสียงร้องเราครับ แต่ว่ามันไม่ได้มันดูเหมือนมันจะไม่ได้ตามเรานะครับ ประมาณว่าเราโชคดีนะครับ โอเคเราวิ่งไปทางนี้ เผื่อไปเจอ survivor คนอื่น แต่ว่ามีคนซ่อมได้แล้วครับอันนึงโอเคเราซ่อมบ้าง เอ้ามีคนโดนแล้ว อยู่ตรงนู้นเลยไกลๆ เดี๋ยวดูนะครับว่าฆาตกรนี่เขาจะไปแขวนไหนนะครับ basement อีกแล้วเหรอ ต้องวิ่งหาอีกคนก่อนนะครับ เอารักษาให้เราก่อนเลยเหรอคนนั้นไม่น่ารอดนะครับดูจากทรงแล้ว ดูจากสมทรงโหแม่งถือเลื่อยไฟฟ้าอัดเลยอะ คงไม่รอด มาผัดกันผัดกัน ผัดกันซ่อม เกือบ ไปแล้วตายแล้วน่ะอุ้ยแผลฉีกโทษขออภัยขออภัย ขออภัย โอเคตรงนี้ซ่อมให้เสร็จ เสร็จแล้วไปที่อื่นต่อ โอเคเราไปทางนี้ ทางนี้น่าจะเป็น สู่สวรรค์ สู่สวรรค์แน่นอนน้องมีเครื่องซ่อมแถวนี้สิวะ นี่ไงได้ยินเสียงอยู่เครื่องซ่อมเอ้าเสร็จแล้ว ตรงนี้มีประตูด้วยครับท่านผู้ชมครับ เอาเป็นว่าเราจะ ตรงนี้ไม่มีตะขอนะครับขอให้มั่นใจได้ในระดับหนึ่งนะ สงสัยต้องวิ่งไปหาตรงกลางว่ะ ไปตรงกลางตานี้เป็นตาที่เล่นตื่นเต้นมากครับ <laughs> โซยเวอร์ได้นานมากครับรอบนี้ ฆาตกรไปไหนวะ ต้องเงียบแล้วนะครับแล้วก็ฝากเอ้านั่นไงโดนไปหนึ่งจื้อ ตาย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  ไงดีวะ โอ้ยแหลก อย่าเพิ่งกระตุกได้ไหม หนา วิ่งหาเครื่องปั่นไฟไม่เจอเลยอะ ไปไหนหมดเนี่ย นี่เปล่าไม่มี เอ้า เครื่องปั่นไฟ Where is เครื่องปั่นไฟ Why ไปไหนหมด อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้ยิน มาจากข้างหลังครับ คือทางนี้นั่นเอง แสดงว่าเราต้องไปทางนี้ เฮ้ย เดี๋ยว ใช่หรือเปล่า ใช่เหรอ เริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าได้ยินเสียงมาจากทางไหน เป็นตาที่เล่นแล้วลุ้นมากครับ รอบนี้ หาเครื่องปั่นไฟเร็วไหนวะ อุ้ยโดนล้มแล้วน่ะ เอาแล้วไง เจอแล้วเจอแล้ว ถ้าเกิดลองคิดดีๆเนี่ยเราจะไปช่วยเขายังไงครับ ดูเหมือนว่าเขาจะไม่อุ้มด้วยนะฮะคนนั้นนะเขารอให้เราไปช่วยแน่นอนนะครับ แล้วก็ จะ ตีล้ม2คนเลยนะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะ ซึ่งตอนเนี้ยผมคิดว่าเราควรจะทำอะไรสักอย่าง ที่เอาไงดีวะ จะเปิดประตูหนีออกไปเลยดีไหมเนี่ย เพราะถ้าเกิดไปช่วยผมดูทรง ผมเห็นฆาตกรครับ มันมาแล้ว กูเตรียมทางหนีไว้แล้ว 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 โทษที ไม่เห็นเว้ย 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 วู้ฮู้ เห็นแล้วเว้ย เห็นแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ย <laughs> จุกจุกเขาเรียกจุก เขาเรียกจุกเขาเรียกจุก ยิ่งกว่าจุกมาสเตอร์พูดเลย ทางไหนทางไหนซ้ายหรือขวา หาเจอหรือเปล่า ไม่เจอนะครับโอ้ยไปเลยไปเลยเอ้ย เสียแล้ววะอยู่ข้างหน้ากูเลยนี่หว่า ไปเลยไปเลยไปใกล้ๆนั่นแหละเยี่ยม โอ้ยใจเต้นตุบๆเลยเนี่ยตอนเนี้ยใจของคนจริงๆเลยเนี่ย เรากลับไปที่เครื่องปั่นไฟเครื่องเดิมก่อนนะครับซ่อมให้เสร็จก่อน เพราะว่าอันนี้จะเสร็จแล้ว โอเค เราจะไม่กลับไปที่ทางออกนะครับเราจะหักมุมด้วยการไปช่วยโซเวลก่อนนะครับ ชิบหายแล้ว เมื่อกี้เห็นมันวิ่งผ่านไปแล้วครับโอเคหักมุมด้วยการไปช่วยโซเวลโอเคตามแผนเลย เป็นดังแผนนะครับ เป็นดังแผน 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 โอเค ทีนี้เลือกสักทางหนึ่งทางออกอยู่ทางไหน ควรจะเป็นทางนี้ เพราะผมได้ยินเสียงมาจากข้างหลังนะครับเลื่อยไฟฟ้าเพราะฉะนั้นทางนี้น่าจะปลอดภัยนะครับ โซ่อีกคนหนึ่งก็ต้องรีบตามมาโอเค ตื่นเต้นเว้ย รอบนี้ต้องรอดสิวะ What the fuck เมื่อกี้อะไรอะโอ้ยไม่ได้ใช่อีกาอีกา ทางนี้แหละทางนี้แหละทางออกแน่นอนสู่ประตูสวรรค์วิมานนิรันดร ต้องไปแล้ว ต้องรอดแล้ว ต้องรอดแล้วรอบนี้ โอ้เล่น16นาทีครับรอบนี้ ไปแล้วขอโทษช่วยไม่ได้จริงๆ ขออภัย ช่วยไม่ได้ว่ะโหยมันมาพอดีอะ รอดคนเดียวเสียใจว่ะ โถเอ้ย ช่วยคนไม่ได้ มันมาแล้วครับท่านผู้ชมครับถ้าเกิดผมวิ่งกลับไปผมก็ตายอ่ะ คือมันเป็น โอ้ย เสียดาย โอ้ยเสียดายแต่ก็ต้องทำใจนะครับโอเคครับวันนี้สนุกมากนะครับ เป็นการเล่นที่ยาวนานมากนะครับก็ประมาณ16นาทีได้นะครับสำหรับรอบนี้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ดึงเฟอร์ผมเจอกันนะจ๊ะ เห็นแล้วปะวะ มันใกล้มากเลย มันใกล้มากเลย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 ไม่เห็นกูหรอกไม่ได้แดกกูพูดเลยอย่างนี้เขาเรียกจุก อย่างนี้เขาเรียกจุก ตามมาแล้วมันเห็นกูชิบหายแล้วอย่าโอ้โหมีดักมีดักไม่ได้แดกกูหรอกกูจุกโอ้ยโอ้ยโดนตีมาจากไหนวะเนี่ยทำไมมึงเร็วอีกวะโอ้ใจเย็นโอ้มีรถบัสแล้วทำไงดีวะ อ้อมาอย่างนี้เลยมาอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมาตรงนี้ได้ทั้งวันเลยมาเลยอุ้ยมันข้ามมาเลยชิบหายแล้วไงอ๋อปิดประตูกูไปแล้วกูขอโทษเมื่อกี้กูล้อเล่น ได้ยินเสียงพังไม้ครับผมท่านผู้ชมครับตอนนี้ถ้าเกิดเราแอบในตู้เราจะรอดไหมฮะเอ้าชิบหายแล้วบักออกมา อย่าเห็นกูนะอย่าเห็นกูอย่าเห็นกูอย่าเห็นกูอย่าเห็นอย่าเห็นอย่าเห็น อย่าเห็นชิบหายแล้วแม่งเปิดตู้แน่นอนอย่าร้องดิมึงอย่าร้องอย่าร้อง จะร้องทำไม ร้องเดี๋ยวตายไอ้บ้าเอ้ย มันไปแล้วเว้ยมันไปกูรอดได้ไงวะเนี่ยชิบหายแล้วต้องรีบไปตอนนี้เลยอย่าอยู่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 แม่งเห็นกูได้ไงวะเนี่ยกูเอาไปยังต้นแล้วมันไม่ได้ไงวะโอ้ยชิบหายแล้วกูจะหลบมึงยังไงเดี๋ยวกูจู master กูวิ่งใส่เหือโอ้ยกูสาใช้พุ่มไม้ข้างๆให้เป็นประโยชน์อย่าจับกูกูขอร้อง อย่าเลยอย่าปูยี่ปูย้ำกูเลยนะกูขอร้องละโอ้ยตายห่าแล้วโอ้โหเพื่อนแม่งอยู่กัน3คนรีบ wiggle wiggle จะอยู่ไหมเนี่ยอย่าโอ้โหทางลับเลยชิบหายแล้วโอ้มันลงไปข้างล่างเลย basement เลยจ้า เอ้ยปล่อยกูเดี๋ยวนี้เลย แขวนสักหนึ่งดอก